อ๋อรีบน้อง เดี๋ยวมาถ่ายให้ดูข้าวนี่นาข้าวทำไมมันเป็นอย่างนี้เนาะนี่ดู ไอ้ ที่ตัดต้นนะตัดแล้วก็น้ำนั้นท่วมมาแล้วทำไมไม่โผล่ไม่งอกไม่อะไรนี่มันเป็นอะไรนี่ ไม่ใช่ไอ้น้ำมันจมแล้วเปื่อยเน่านะไม่ใช่นะ เพราะว่าน้ำจมแล้วเปื่อยเน่าแต่โคนหรืออะไรมันน่ะเนี่ย ไอ้โตมันก็อยู่ดีนะเนี่ยเดี๋ยวเราให้ดูนะ นี่ นี่โตนี่ มันไม่งอกไม่มันไม่ขึ้นนะเดี๋ยวจะถอนให้ดูเลยนี่ เรียกว่ามันงอกมาก็มันเป็นอย่างนี้นะ มันไม่ใช่น้ำท่วมเปื่อยเน่าอะไรมันเสียนะ นี่ดูนี่นี่มันเป็นลักษณะอย่างนี้ นี่ไม่งอกแล้ว มันอยู่มันไม่อันนั่นเลยมันเหมือนโดนอะไรนี่โดนยาโดนอะไรนี่เลย เนี่ยต้นไม่ได้เปื่อยเน่าที่ไหนนี่ ต้นโคนมันก็ยังเคี้ยวอยู่เลยนี่แต่มันไม่งอกนะ นี่ เนี่ยอ่ะนี่คือเนี่ยดู นี่ลักษณะนี่ มันไม่ใช่มันเปื่อยเน่าแล้วมันตัดแล้วมันไม่ใช่มันเปื่อยเน่าเสียหายนะเดี๋ยวดูคอยดูโคน มันเคี้ยวอยู่เลยนะนี่ เดี๋ยว นี่ต้นนะ ถอนมาแล้วนะถอนอันนี้นี่อันนี้ขาดนี่อันนี้ก็ยังเคี้ยวอยู่เลยแต่มันไม่งอกเนี่ยนี่ไม่ได้เปื่อยเน่าที่ไหนเนี่ยมันแข็งอยู่เลย นี่ดูดิครับผม มันเป็นอะไรนี่มันเป็นแบบไหนทำไมไม่งอกนี่ทำไมไม่งอกมากเนี่ยขาวข้าวนี่เห็นไหมนี่ยังเขียวอยู่เลยนะมันอยู่นี่ไม่ได้เปื่อยเน่าที่ไหนแต่มันไม่งอกเนี่ยตัด ที่ตัดต้นนะ เนี่ยมันเป็นยังไงมันเกิดกับอะไรนะครับถ้ารู้ก็คอมเมนต์มานะครับผมนี่มันเป็นอะไรนี่ ไม่ได้เปื่อยเน่าที่ไหน มันจม น้ำจริงแต่มันถ้ามันเปื่อย มันก็เปื่อยเน่าไปนะอันนี้มันแข็งอยู่นี่ต้นมันแข็งอยู่เลยนี่ครับผม ดูลักษณะมันเป็นยังไงเนี่ยมัน ไม่งอกเลยนะ รากก็ยังอยู่ดีอะไรก็ยังดูแข็งอยู่ดีเห็นไหมบีบอย่างนี้เนี่ยยังแข็งอยู่เลยเนี่ยเอาแล้วก็เอาอะไรคืน มันน่ะทำไมมันเป็นยังไงนี่ ดูนี่ครับผม ข้าวนี่นะ จนต้องซ่อมนะ ธรรมดามันต้องงอกนะแต่ไม่ใช่มันเปื่อยไม่ใช่มันเปื่อยนะ แต่เนี่ยโคนมันอยู่ดีเลยครับผมนี่สองสามนี่นะยังอยู่ดีนะเดี๋ยวถอนให้ดูอีก เนี่ยนะเดี๋ยวผมจะถอนให้ดูนะ มันไม่ได้เปื่อยแต่มันไม่งอกไม่อะไรนะตัดทำไมมันเป็นไง มันโดนยังไงนี่เห็นไหมนี่ ถอนให้ดูแล้วนี่ยังอยู่ดีเลยนี่ เนี่ยเขียวเขียวอยู่เนี่ย มันจมน้ำอยู่นั้น ธรรมดาถ้ามันเปื่อยเน่ามันจมน้ำมันเปื่อยเน่ามันอะไรก็พอว่าเนาะอันนี้ไม่เปื่อยไม่อะไรเลยมันยังอยู่ดีแต่มันไม่งอกนะทำไมมันเป็นอะไร เหมือน มันโดนอะไรยังไงเนี่ยไม่รู้เลยไม่ทราบเลยนี่สาเหตุนี่ เนี่ยไม่ทราบไม่สาเหตุเลยนี่นี่ยังอยู่เยอะเลยนี่ จน ข้าวมันห่างเลยเนี่ยยังอยู่เขียวต้นนี่ ที่ตัดต้นนี้ไม่งอกไม่อะไรเลยนี่เอาคืน ดูดินี่ต้องซ่อมเลยนี่ อันนี้ซ่อมแล้วนี่ต้องซ่อมแต่ไม่ได้เปื่อยเน่าที่ไหนรากโคนอะไรนี่ไม่ได้เปื่อยเลย มันยังอยู่ครบเลยนี่อยู่เลยแต่มัน นี่เนี่ยอันนี้ก็ยังอยู่อยู่เต็มเลยนี่เต็มนี่เลยนี่ เดี๋ยวถอนให้ดูเลย เอาผม ถอนเนี่ยอันนี้ก็ยังเขียวอยู่นี่ นี่ ยังอยู่ในจมน้ำอยู่เลยแต่มันไม่งอกนะมันเป็นอะไรเนี่ยนี่ เอาอีกนี่ถอนมาอีกนี่2 3โกนี่นี่นะครับผม นี่เขียวอยู่ยังตัดนะนี่ที่ตัด แต่ทำไมไม่งอกนะ มันจมอยู่ในน้ำแต่มันไม่งอกแต่ ไอ้บางต้นบางอะไรมันงอกมานี่เห็นไหมงอกมาแล้ว มันงอกมาเนี่ยแต่ไอ้ลักษณะที่ถ้ามันเปื่อยเน่านี่ถ้ามันเปื่อยเน่าก็พอว่าแต่อันนี้รากก็ยังอยู่ดีนี่โคนก็ยังอยู่ดีมันแข็งอยู่เลยมัน นี่แต่มันไม่งอกนะนี่ ไม่ใช่ ไป ให้รู้นะอยากมันเป็นกับอะไรนะไม่รู้นี่อยากตอนมันโดนอะไรหรือมันยังไงเนี่ยตัดไปไม่ว่าทำไมมัน ห่างนี่ห่างมันห่างอยู่นี่ มันเป็นอย่างนี้แหละมันไม่งอกนะ มันไม่งอกนะ แต่ไม่ได้เปื่อยเน่าที่ไหนมันโคนรากอะไรก็อยู่สมบูรณ์แบบ มันแข็งอยู่นี่เห็นไหมแต่มันไม่งอกอ่ะ มันเกิดสาเหตุอะไรนะครับผม อยาก เนี่ยบุญเรศก็อยากถ่ายให้ดูนะ อันนี้ประสบการณ์ยังไม่รู้ <laughs> ยังไม่รู้เหมือนกันนี่ ก็ยังไม่ทราบไม่รู้มันเป็นยังไงมันเป็นกับอะไร เนี่ย ดู เลยต้องซ่อมเนาะนี่ห่างๆไอ้ตรงห่างเนี่ยตรงห่างๆเนี่ยตรงที่ห่างๆแบบนี้เนาะอันนี้ แต่ต้นยังอยู่นะไอ้ ตอมันก็ยังอยู่ดีสมบูรณ์แบบไม่เปื่อยไม่เน่าที่ไหนครับผม ยังอยู่แบบยังอยู่เลยครับ นี่อยากตายอยู่นะครับ นะบุญเทศนะครับผม แค่นี้ก่อนนะครับ สวัสดีครับ เนี่ยอยากถ่ายให้ดูนะครับผมมันเป็นสาเหตุอะไรนะข้าวนะ ครับผม มันเป็นสาเหตุกับ อะไรยังไม่ทราบยังไม่รู้เลยว่ามันยังไงมันทำไมไม่งอกอ่ะ แต่ต้นยังอยู่ดี ต้นเรื่อยโตมันก็ยังอยู่ดีเลยนี่ครับผมนี่ มันอยู่ดีมันอยู่เขียว มันจมน้ำจริงแต่มันไม่เปื่อยไม่เน่าอะไรเลยนะครับผมแค่นี้แล้วครับถ้าชอบก็กดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับกด Subscribe นะครับผมแค่นี้แล้วสวัสดี สวัสดีครับ แค่นี้ต้องซ่อมแล้วนี่ทำให้ซ่อมกันเนาะ แต่มันไม่งอกนะ ไม่ได้เปื่อยเน่าที่ไหนแต่ทำไมไม่งอกนะนี่ดู ไม่งอกนะเนาะ แปลกแปลกแปลก ไม่เคยเจอนะเอาครับผมแค่นี้นะครับ